ตาร์ทไปก่อนเลย โย่พี่วนัทสวัสดีครับ เป็นยังไงบ้างครับ เป็นยังไงบ้างพี่เอ้ยอันนี้เสียงอะไรอย่างงี้ปกติไหมพี่ ปกติหรือเปล่าเอ่ยเดี๋ยวขอฟังก่อน เออน่าจะโอเคอยู่ สวัสดีครับคุณแบม อุ้ย สวัสดีครับสวัสดีครับ พลพัฒน์พลพัฒน์ใช่ไหมสวัสดีจ้า โอเคเสียงปกติ เดี๋ยววันนี้ น่าจะเดทบายถึงประมาณสัก22อ่ะเพราะว่าเดี๋ยวจะไปกินไส้ย่าง <laughs> เดี๋ยวไปหาไส้ย่างกินต่อเห็นเกมนี้แล้วนึกถึงไส้ย่าง อ้าวเดี๋ยวนะแล้วเดทบายเราหายไปไหนเอ่ย ทำไมไม่เจอเดทบายนะ โอเคอ้าว อ๋อชื่อไออุ่นใช่ไหมพลพัฒน์ โอเคสวัสดีครับ เหมือนเดทบายผมจะหายไปนะ สบายดีครับสบายดีช่วงนี้สบายสบายค่อนข้างที่จะ ตัวเบาอยู่นิดนึง เดี๋ยวนะ ผมไม่เข้าใจเลยว่าเดทบายผมหายไปไหน สักครู่หนึ่งนะ Task Manager ใส่นอ Where is my dead by อ่ะอยู่นี่ มันไม่โผล่อะ เขาสบายดีกันไหมครับ ช่วงนี้เป็นยังไงกันบ้าง เอาจริงๆ ไม่แน่ใจฮะ ว่าจะเป็นหวัดหรือเปล่า มัน แต่ว่าตอนนี้ยังโอเคอยู่นะ ส่วนเป็นหวัดไหมอันนี้ยังไม่แน่ใจเลยอะ เฮ้ย ทำไมผมเข้าไปคาบแล้วมันเข้าไม่ได้ เอ้ย ไม่คาบ Dead by แล้วมันหายไป หรืออย่างไร เนี่ย ไอคอนเนี่ย Dead by มันหายไป อ่ะ เดี๋ยวเปิดเลยละกัน เฮ้ย ไม่ใช่สิ <laughs> Sorry อันนี้คืออันนี้ ใส่นอเดดบายเฮา จอดำนิดนึงนะ สักครู่ ขออนุญาตนำเดดบายคืนมาก่อน
ร้อย
บิว
ไอวินไลท์บินแล้ว
อืม
อุ้ย
โอ้ยเกือบแล้ว
บินจริงเหรอ
โอ้โอ้ my god เพิ่งเปิดไมค์ใช่ไหมเมื่อกี้เพิ่งเปิดหูฟังเนาะ
<laughs> ยายใช่เพิ่งเปิด
เพิ่งเปิดเนาะ โอเคโอเค
เอ้ย เดดบายเรามันหายไปจากไอคอนนะกดเข้าแล้วมันแม่ง
ทำไมอ่ะก็ลองกด Windows search หา Dead by ลองเปิดดู
อืม
ได้ป่ะ
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่หายหมายถึงกดเล่นเกมแล้วใช่ไหมแล้วพอเปิดเกมปุ๊บ
ไม่ใช่ไม่ อี
มันไอตรงข้างล่างมันจะขึ้นมาใช่ไหมแต่ว่าตอนนี้มันหายไปแล้วอะเราจะกดเข้าหน้าต่างมันไม่ได้เลยอะ
มึงลองAlternate Tab ดู
มีเล่นไหม
นั่นเรากำลังไอ้นี่อยู่เรากำลังจะเข้าเลยนี่
มา
Alternate Tab Alternate Tab
เอ้ยไม่มีเลยอ่ะแต่ในเกมเขาบอกว่าเล่น เขาบอกว่าอันนี้นะไม่มี
ไม่มีอะไรหรอ
จริงๆ
ไม่มีอ่ะ
เออไม่มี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 
กด Alternate ค้างใช่ไหม
ใช่ Alternate Tab แล้ว
ไม่มีเหรอวะ
เอ้ย
ไหนแชร์จอได้
นี่นี่
จะไม่มีได้ไงอ่ะถ้าเกมมันรันอยู่อะถ้าโปรแกรมมันรันอยู่อะ
อืม ไฟล์เกมเสียเหรอ
ไม่หรอกอาจจะ บ้องบ้อง
อืม
นี่นี่สักครู่นะ
มันอาจจะบ้องบ้องของมัน
ได้เลย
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 นี่คือหน้าจอที่กำลังที่จะเล่น Minecraft เอ้ยไม่ใช่ที่จะเล่น Dead by เนี่ย
ไหน
มันไม่มีมันควรจะมีข้างล่างใช่ไหมแล้วมันบอกว่าเล่นอยู่ใช่ไหม แต่ข้างล่างอ่ะมันไม่มีเลยเนี่ยตรงเนี้ย
อ๋อกด Ctrl Shift ESC
อุ้ยไว้ตายเลย อืม
Control Shift แล้วก็ ESC
อ่าแล้วก็หา Dead by
ต้องไปปิดมันก่อนเหรอ
อันนี้สดๆร้อนๆเลยนะเนี่ย
by
เอ้ย
ไม่เป็นไรละเรา
ตัว D ตัว D อยู่ไหน
เปิดจอดำอยู่
A B C D D เอ้ยเลยแล้วปะเลยแล้วปะ
ถ้าหาง่าย
เลยละมั้ง
ถ้าหาง่ายแนะนำกดตรงใช้ CPU อ่ะที่มันขึ้นเป็นเปอร์เซ็นต์ CPU ขวาบน นั่นแหละเลื่อนไปบนสุดเลยมันจะใช้เยอะสุด หา Dead by สิ
มีให้พิมพ์ป่าวะ
ไม่น่ามีนะ
อืม
ขึ้นปะไม่เห็นมีเลย
ถ้าปิดจากใน Steam ไม่ได้หรอ แต่ว่ากดหยุดใน Steam อ่ะ
เนี่ยเรากดลองกดหยุดแล้ว
อืม
เออ
หยุดแล้วก็ อืมล็อกเขียวแล้วก็กลับมาใหม่
รอแป๊บ
เป็นไง ไม่งั้นมันก็รีคอมสักรอบอะแค่นั้นเอง
ปิด Steam แล้วเปิดใหม่ก็ได้
เมื่อกี้ก็ลองแล้วอะเราลองปิด stream เปิดใหม่หลายรอบแล้ว
ปิด Steam แบบว่า
อ่ามึงไปมึง
ออกขวาล่างเหรอ
ไม่กดแบบกดอันเนี้ย Task Manager แล้วก็
เออมึงไปขวาล่างดิตรง สามเหลี่ยม
End Task เลยอะ
เออลองกด ลอง ขวาล่างอ่ะตรงลูกศรชี้ขึ้นอ่ะ
อืมลองตรงลูกศรชี้ขึ้นดูดิ
กดให้หน่อยได้ไหม
ขวาล่างเหรอ
ขวาล่างขวาล่างจอเลย
ด้านขวาเห็นปะเออด้านขวาข้าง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 ๆรูปไม้ปะหรือกระดิ่งเขียวๆ
อ๋อ
ใช่ใช่นั่นแหละ
เหลืองๆอะเออ
ที่ขวาที่ Steam อ่ะ
stream
Steam
บรรทัดล่างอะเออคลิกขวา
อืมออกจาก Steam ให้หน่อย
โอ้ยนี่ไงใช่ไหม มันขึ้นเขียวอะ
กดออกจาก stream เลย
มันเล่นอยู่ออกจาก Steam เลย
เออ ออกไปเออ
ใช่รอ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 
เดี๋ยวมันก็ปิดระบบค่อยเปิดใหม่
แล้วก็ไปซ่อมไฟล์นะเปิดอะไรแย่วินแรมเท่าไหร่อะ แรมพอเหรอ
แรม แรม24มั้ง
อ๋อโอเค ชิว
อ่ะแล้วยังไงต่อนะ
ๆก็ มันปิดไปยังปิดแล้วเปิดขึ้นใหม่
ปิดมาแล้วเปิด stream ใหม่เนาะ
Steam อืม โอยเปิดซิมเพิลจังวาดเองเหรอ
ฮะ อ๋อวีเปเปอร์เนี่ยเหรอไม่ไม่มันมีของคอมอ่ะ
เปเปอร์ว่า
<laughs>
<laughs>
นะ แล้วมันระเบิดไป
เนี่ยนะ
โอ้อย่าเพิ่ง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 
อย่า
กดปิดไปก่อน
นะ
แล้วก็ไปที่คลังอ่า จะซ่อมไฟล์เกมใช่ไหมกด่คลิกขวาคุณสมบัติ
ใช
มันต้องซ่อมเหรอวะ
แล้วก็
อาจจะต้องส่ง
ไฟล์ติดตั้งแล้ว อันที่สามอ่ะ แล้วก็ตรวจสอบความสมบูรณ์ไฟล์เกม ซ่อมเผื่อไว้ก็ได้ดีกว่ามานั่งปิดใหม่
เปิดภาพไว้ก่อนนี่
เพิ่งเป็นเหรอวิน
ใช่ตอนแรกไม่เป็นนะแต่พอกดออกปุ๊บรอบหนึ่งแล้วเข้ามาอีกทีแล้วเป็นเลยทีนี้ เพราะตอนแรกเขาบอกว่าไม่สามารถเข้าได้ก่อนรอบหนึ่ง
อ๋อ
สดสดร้อนร้อนๆพ่อหนุ่ม
ร้อนๆเลย
ร้อนๆเลย
เหมือนออกจากเตามาใหม่ๆเลย
จริง กูว่าเน็ตกูไม่ไหวไลฟ์สตรีมเดดบายแน่
นี่เดี๋ยวเปลี่ยน เป็นอันนี้ นี่ <laughs>
วินวิน
หืม
เอ่ยกดขวาล่างขึ้นที่ไหนเสียไอ้ตรงลูกศรชี้ขึ้นอ่ะ ของจออะ
นี่เหรอ
อืมนั่นแหละ ปิดอันที่ไม่ใช้หน่อยได้ปะพวกฮามาชิพวกแอดมินเขียวๆด้วย
อืมคลิกขวาแล้วกดออกไป
ลายอะไรเงี้ย ใช่คลิกขวาก็ได้ ออกอืม
นี่คืออะไรวะฮามาชิมีตั้งแต่ตอนไหนวะ
ฮามาชิด้วยก็ได้
Exit
น่าจะนานละ
Exit
นี่คืออะไร
ไลน์ไม่ใช้ก็ออกไป
อ๋อ
ลายถ้าไม่ใช้ก็ปิดเพราะว่าลายกินมากอันนี้คืออะไรอ่ะรู้ไหมมาแวร์ไบเนี่ย
ไม่รู้อ่ะ
ไวรัสเปล่า
ออกไป
เฮ้ยจริงปะ
เออ ออกไปเลยออกไปเลย
เออว่ะใช่แน่เลย
ออกไปเลยเออกดออกไปเลยอันไหน ไม่รู้ออกไปเลย
นี่ไงแม่งโคตรไวรัสเลยอ่ะควิดควิด
โปรแกรมสแกนว่ะ
ล่างขวา ล่างขวามีควิดอยู่
เออ
อ่ะเรียบร้อยคอมระเบิด
เออ
เฮ้ยมันค้างไปแล้ววะ <laughs> เฮ้ยกลับมาแล้วกลับมาแล้ว
อือฮึ
ยังอยู่ยังอยู่
โอ้
แล้วก็ดูอันอื่น
อันนี้คืออะไรวะ
นึกว่าแจ็คพอตแล้ว
อันนั้น Discord
เออเออ
Discord Discord
เดี๋ยวก่อน
เนี่ยไอ้เหลืองๆอะไอ้เหลืองๆอะกูเห็นไอ้เหลืองๆนั่นอะ
เดี๋ยว
เนี่ยนะ
เออนั่นแหละ
เออ อะไรเนี่ยอะไรเยอะแยะเลยเนี่ย
เออโปรแกรม Security 360ไอ้เหี้ยโคตรเก่าเลย
ไม่รู้อ่ะไม่เคย ไม่เคย ไม่เคยดูอะไร
<laughs>
โอ้โห
พวกนี้เลยอันนี้อะไรวะ
เหี้ยแม่งบ้านไวรัสแท้ๆวิน
ทีมเงี้ยไม่ใช้หรอกเอาออกไป
หืม
วินอัพ driver การ์ดจอล่าสุดเมื่อไหร่ครับ
โอ้ผมก็จำไม่ได้เหมือนกันครับ
โอ้อัพด้วยนะอัพด้วยนะไม่งั้นมันจะมีปัญหาเยอะ
ได้เลย
เยอะกว่า bug อีก โอ้ก็ปิดก็ได้เออ ถ้าอยากปิดแบบถาวรแบบไม่ให้มันขึ้นมาปิดตั้งแต่ตรง Task Manager อะตรง Startup อ่ะนี่ก็ปิดเหมือนกันเพราะว่า ไม่อยากให้แรมมันกินเยอะ
ไม่เคยปิดมาก่อนเลย
ใช่ รู้อยู่พอรู้อยู่เต็มขนาดนั้น
อืม
เออไปที่ล่างขวาเหมือนเดิมอ่ะลูกศรขึ้นอ่ะ
อ่ะ ใช่ เราชวนหิว อ่า
ฮะกดตรง NVIDIA เห็นป่ะอันตรงกลางเขียวๆอ่ะนั่นแหละ แล้วก็เปิดแอปขึ้นมา NVIDIA แอปอ่ะอืม
อืม
แล้วก็อัพ <laughs> driver ซะ
เฮ้ยอันนี้แล้ว
มึงจะให้มันอัพแบบนี้เลยเหรอมันกำลังจะ stream แล้วนะ
ทำได้ไหมว่ากำลังเออ เปิดอยู่อ่ะ
ได้
ได้เลยเหรอระบาดอันนี้เลยสดสดร้อนๆใช่ไหมได้เลย
ได้ ได้
กรุณา restart เครื่องค่ะจบ
เออ <chuckles>
<laughs>
คือตาจากอะไรอ่ะ
<laughs>
<laughs>
ไม่มี
อัปเดต driver การ์ดจอไง
อย่าแก ไม่เคยอ่ะไม่เคย restart มันจะจอดับไปแป๊บหนึ่ง
จัด
อันนั้นคือ reset driver
อ๋อ auto reboot นะ
ใช่ โอ้โหกี่เวอร์ชันเนี่ย
โว้โว้เย่เย่
อ่าอันเนี้ยแนะนำให้อัพบ่อยๆจะดีมาก มันทำให้แบบว่า
ไม่แต่ตอนนี้คือ
พวก bug ไงเยอะ
อ๋อมัน repair Dead by อยู่
ได้พี่เดี๋ยวกรณี
ระหว่างการนั้น
โอเค
มันดับเดี๋ยวผมจะมาใหม่นะพี่จริงๆถ้ามันดับอะ
ไม่เป็นไรมันอาจจะหมุนนิดนึงเพราะว่าไม่ได้เปิดนาน close ไปเลย แล้วก็ไปที่ driver side อะไรอันนั้นแหละ
มาดูกันว่ามันไม่ได้อัปเดตนานแค่ไหน
นานนานเลยอะโหลดนานเนี้ย โอเคดาวน์โหลดเลยครับ เชิญ
ระหว่างนี้ก็เล่นรอได้เลยใช่ไหมถ้าเข้าได้
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
เออ
เดี๋ยวเพิ่งเล่น
อ๋อ
อัพให้เสร็จก่อน แป๊บเดียวอ่ะแป๊บเดียว
อืม น่ะ
เออ
5 นาที
ได้อยู่
คุยกับคนรอไปก่อนก็ได้ไม่นานหรอก
เอ้าช่วงนี้อากาศเป็นยังไงบ้างครับ
ไลฟ์อยู่เหรอเนี่ย
สบายดีเนาะ
เออก็ชวนคนดูคุยไปก่อน
อะไรประมาณนี้
สบายดีเนาะ
อืม
อืม ยังดีครับ
อืมเอ้ากิจสวัสดี
ยินดีครับคืออะไร
อะไรคือยินดีครับ
ยังดี ยังดียังดียัง
ยิน
อ๋อ
ดี
อ๋อ
ยังดียังดี
อ๋อยังดี
ยินดี
อ๋อได้ยินว่ายินดีครับเหมือนกันเมื่อกี้
เออ
อ๋อยินดีต้อนรับครับ
มันก็จะมุกเกินปะ
เงี้ย
โอ้โหแล้วจะบอกว่าเมื่อกี้ตอนที่วินเปิดไมค์มาแม่งเกือบโดนคำเสี่ยงอ่ะ
เปิดมาตรงคำว่าวินไลท์บินเนี่ย
อืม
ตรงนี้เลย
อ๋อ
อ๋อ
โอเค
งั้นรอดรอด
วินโอเคพวกเรารอดเนอะ
เออพวกเรารอดอยู่
everything safe ครับโอเคครับ
พวกเรารอด
วินไม่บิน
วินก็รอดเมื่อกี้
รอดนะ
อย่าเป็นวินนะอย่าไม่บิน
อืม <chuckles>
ยังเป็นวินอยู่
<laughs> ยังไม่บิน
ไม่รู้บิวพูดคำอะไรมาไม่รู้น่าเกลียดมากเลยเมื่อกี้
เฮ้ยฉันเป็นคน
จริงปะไอบิว
เฮ้ย
พูดเหรอ
อืม
โอ้โห
อ๋อเป็นฉันเองสินะ กราบขอประทาน
เป็นฉันมาตลอด
ไม่ได้ฟัง
อภัย ทุกท่านไว้ณที่นี้
<laughs> เป็นคนกินทำ
โว้
เป็น
อะไร
โว้เย่เย่
ฉันเอง
โว้โว้เย่เย่
แล้วกูบอกว่ากูจะตัดคลิปแต่กูมานั่งเล่นเซเว่นไนน์แล้ว
ฉันผิดเอง อืมนั่นแหละ
มึงกูไปเจอตัวหนึ่งมาแบบว่า
ฉันผิดเอ
มันมี perk
ง
ออกจากล็อกเกอร์อย่างรวดเร็วสถานะหมดกำลังแค่20 วิอ่ะโคตรดีเลย
โอ้โห ฉันผิดเอง
<laughs> แล้วบอกว่าเมื่อติดเอฟเฟกต์
เฮ้ยคอมโบกับตันตู้เหรอ
ใช่
กาแฟเดเจอร์กิฟ
เมื่อติดเอฟเฟกต์สถานะหมดกำลังคุณจะเห็นออร่าฆาตกรนั้น2 วิ
โอ
เอ๊ะกินทำอะไรลงไป
้
แม่งตันตู้แบบ
อืม
หัวโนอ่ะ
ดู
killer หัวโน
อืม
combo กับไอ้ recover เร็ว66%ของเควินตินอ่ะ
เสร็จแล้ว อ้าวเรียบร้อย install เนาะ
น่ะ install เลย
เอ
install แล้วก็
อปุ้ม
นะ
อืมระเบิดไปแล้ว
มันจะ
นี่คืออะไรอ่ะ
ค้างไปแป๊บนึง
เรียบร้อยคอมระเบิด
<laughs> อันนี้คืออะไรอ่ะ
Express ไปเลย
ระเบิดเวลา
มันมีให้เลือกสองแบบเลือก
Express ไปเลยนะ
Express ไปเลยใช่มันจะจัดการให้
continue นะ
แล้วรอ อันนี้คือรอ รอนานกว่าเมื่อกี้ ห้ามทำอะไรเลยนะ ห้ามแบบว่าเล่นกงเล่นเกมอะไรไม่งั้น คอมจะค้างนะ
โอ้โห reality
ไม่ใช่ไลฟ์อยู่ใช่ปะ
ชิบหายเลยอะไรอยู่ reality ไหม ไม่แต่ว่าเปิดรูปไส้ย่างอยู่
โอ้โห
ก็อัพ ก็อัพ driver การ์ดจอโชว์ไปเลย
อ๋อ ไก่ย่าง
ใส่
อะจบ
เออครับเนี่ย
ยาง
จะมีช่องไหนทำแบบนี้บ้างวะ
5090เนี่ย โชว์เลย
วิ
เชีย5090ไอวินคอมใหม่เหรอ
อืม
เหรอ รู้ได้ไง
อ้าว
อ้าว
อันนี้นะ
อ้าวเอา
อะไร
เฮ้ยไม่ใหม่นะซื้อตั้งแต่ปีหนึ่งนะ
ใช่เหรอ
ปีหนึ่ง
อ่า3080นะ
อัปเกรด to NVIDIA App คืออะไรวะ
3 ปีที่แล้ว
อืม
เออ
อุ้ยถ้าอัปเดต to NVIDIA App นี่เก่ากว่าของวินอีกนะ
<laughs>
วินเป็น NVIDIA แล้วนะ
ทำไมมันเป็นแบบนั้น
ฮะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮียไม่บินใช่ไหม
โหเปิดมามึงก็ทักทายกูเลยเว้น
<laughs>
เนี่ยกูนั่งขำไอ้เหี้ยนี่อยู่นานมากเลย
ไอ้ไอ้ไตไอ้
ไอ้ไตไอ้
ไอ้เริ่ม
อ้าเลิฟ
มันต้องด่ากันขนาดนั้นเลยเหรอวะ
แม่งเครียดอะไรไม่รู้มาลงกูหมดเลยอ่ะ
เออไว้เหี้ยมันเก่าจริงวะ
โคตรเซ็ง
<laughs> อะไรก็ลงกูหมดเลย
โอเอนะไตไม่เป็นไรนะ
ไหนๆก็ไหนๆละ
เออกิด พี่ค่ายทำไปหน่อย
อะไรนะ
อ๋อไม่มีอะไร
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเอาสักอย่างมาตองอุ
มึงลากดาบใหญ่ไปเลย
เอาปักเป้าให้มันแดก
ปัง ไม่เป็นไร อย่าพลิก10 เม็ดอายัดใส่ส้มตำแม่ง
กูอยากรู้ว่ามัน cancel แบบเวลาเรากดยังไงวะสมมติกดไปแล้วอยาก cancel F ไอ
กู กูก็อยากรู้เหมือนกันว่าทำไมต้อมต้องด่าไตอะไรขนาดนั้นด้วยวะ
เออ
<laughs>
ว่าคนดูเวทอะไรอ่ะ
โอ้โห
นั่นแหละพวกพอนั่นแหละ พอที่มึงดีเมื่อกี้
คราวนี้เรากำลังเดินทางได้ 20% นะฮะ
ค่อยๆ
ไม่รู้
อัปเดต
อัพไ
เหรอเดา
ไปการ์ดจอโชว์ไปเลย
ป ไม่ต้องรีบอะไร
ไม่แล้วเปิดรูปไส้ย่างอยู่ ลองไปดูสิ
ใส่ยาง
ดูบ้างไหมเนี่ย
อัพ driver การ์ดจอแป๊บเนี่ยพิมพ์ไป แปะไว้หน้า stream
<laughs> แปะไว้ใน Steam
ใส่ยาง
เดียวเลียวเลยพี่น้อง
ทำกันได้เหรอ ออกไปหน้านั้นได้เหรอ
ไปได้ไปได้
อ๋อไปได้
มันไม่กินเยอะหรอก
ขอแค่ไม่เปิดเกมใช่ไหม
ใช่ใช่
ขอ
อืม
แล้วใส่ยางจริง
แค่ไม่เปิดอะไรที่มันเป็น
เนี่ยไ
<laughs>
จริงเหรอมันเปิดรูปได้ยัง
อ้กินอะไรวะ
กูดูดิ
อะไรวะแค่ไฟย่างกินมันขำอะไรขนาดนั้นวะ
มันคือกระสือไง
ไม่คนเดียวอ่ะ
มัน
ไหน
Discord ไอ้นี่เลย
ตรงตัว
จัดทาที
เออจ
ใช่
ริงไอ้เหี้ยน้ำจิ้มแจ่วโอ้
อัจฉริยะ
เอาก็
โห
นี่ไงพี่แบ่งปันความหิวไง
ตามที่เป็นโปสเตอร์มันทำอะไรนะ
น่ากินว่ะหิวแล้วว่ะไอ้เหี้ยแป๊บนึงนะกูสั่งของกินแล้ว
เพื่อดึงดูดได้ใช่ไหมกูว่าอันนี้แม่งกินขาดละ
เราแบ่งปันความหิวกัน
อ๋อ
เอ้ย สวัสดีครับไมค์
ไอวินมันโคตรบาปอ่ะมันทำเชฟขำเกือบตายเมื่อกี้
ตอนนี้เกิดปัญหาผมต้องอัปเดต driver นะฮะ เลย ติดขัดนิดหน่อยนะครับ ดูไส้ย่างไปก่อนนะ
ไอเชฟมันเป็นอะไรมันถึงขำเกือบตายวะ
กูก็ไม่รู้มันขำอะไรขนาดนั้นวะ
ไม่คิดว่ามันจะเป็นไส้ ย่างแบบเนี้ย
เอาซะย่างยัดคอแบบนี้ไม่ขำอะไร
อ๋อ
เชฟ
มันเป็นตัวผีคิลเอ้ยเดดบายไง
คือไอเรา
ตัวใหม่ไงฮันเตอร์
เออ
เป็นไส้ย่างเหรอ
<laughs>
อุ้ย อุ้ยไก่หมาล่าน่ากินจังเลยอู้
ไอ ไอเราก็คาดหวังว่าเออปกหน้าปกนี่อย่างนี้แปะเข้าไปนี่คือมีอะไรเกมเลยหรือเปล่าไม่ใส่ย่างจริง
เออ
หน้าปกแบบไส้ย่าง เราสามารถพูดคำนี้ออกได้ใช่ไหม
น่ากินเนาะแต่ต้องแบบว่าทำดีๆหน่อยไม่งั้นขม
เออเอ้า แต่ส่วน
อืม
จริง
ใหญ่เออใช่ใช่ล้างดี
มันต้องล้างดี
หมักนมไง
นี่เนี่ยอีกสักแป๊บหนึ่งน่าจะเสร็จละน่าจะแบบว่าโดดข้ามไปเลยเว้ยถึง100 เปอร์
ๆอืมมันชอบจะโดดเนาะ
ใช่มันชอบโดดข้ามไป
ๆโดด
อืมนั่น
นี่สักแบบ
อืม
90ละ
เป็นจิงโจ้ไง
อืม
ดูนี่
อืมตัวเป็นกุ้งเลย
อืม
กุ้งกล้ามกราม
กุ้งบ้ากาม
นี่ดูนี่
ใครพูดถึงบิวอะ
อืม
อืม
เพราะว่า
เราพูดถึงนัดอยู่เนี่ย
อ้าว
ลืม
มันพูด
อุ้ยไส้
ดู
ถึงว่าแบบว่าเป็นคนดีไง
หาย ไส้ดำ
โอ้ เราพูดถึงว่านัดบ้ากาม
อ้าว
อืมก็บ้าอยู่แบบชอบกินไงกุ้ง
อืม
<chuckles>
ก้ามกราม